ดีก่อนล่าสุดไปทำบุญกันมาบุญใหญ่
ฮะ
ค่ะ
เลยอันนี้มันไอเดียอะไรมันเกิดจากอะไรครับทำไมถึงไปทำ
อืม คนนี้เลยไอเดียเรื่องทำบุญโลงศพเอาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเขานานมาแล้วที่เขาชอบทำบุญโลงศพมานะเกี่ยวกับคนตายคนเสียชีวิตเขาเป็นตั้งแต่เรียนแล้วนะตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มกรุงเทพเนี่ย
เออ เออ อืม อืม
เราก็เราไปเปิดเจอ ในที่นอนเขาอะ
เออ
ปกติเราจะชอบซื้อหนังสือพวกแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยแต่หนังสือที่อยู่ใต้ที่นอนเป็นหนังสืออะไรรู้ไหม
ฮะฮะ
ใต้ที่นอนเหรอ
ใต้ที่นอนของเขาอะ
ใต้หมอนใต้หมอน
แล้วไปดูอะไรใต้หมอนนะ
ใต้หมอนน่ะเป็นหนังสือในห้องเขาอะ
เออ เออ
มันจะเป็นพวกหนังสือพวกเก็บศพอะ พวกปอเต็กตึงพวกหนังสือ191สมัยก่อนจำได้ไหม
อ๋อ เออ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 
มันจะมี แต่ผีเปิดมาข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์ทับหัวเละ
เขาไม่ใช่เรียกว่าผีเขาว่าเป็นศพเอ
เก็บศพคนตาย นั่นแหละ
อ
คือเขาว่าเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เรียนอยู่มกรุงเทพ
อ๋อ
จนกระทั่งเราก็คบมาก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
เออ
จนกระทั่งหลายปีที่ผ่านมาเขาก็จะใช้ชีวิตเกี่ยวกับศพมาตลอดไปอยู่มูลนิธิไปล้างป่าช้าไป
อ๋อ
ไปทำไปเขาเวลาเขามีศพจมน้ำตายก็ไปละหายไปละไปอยู่กับมูลนิธิไปช่วยเขาเก็บศพ
เออ เออ เออ
จนกระทั่งมาวันหนึ่งก็ซื้อโลงศพ
อ๋อ
ใครไม่มีศพนี่ซื้อแจกเลยซื้อแจก
ใครไม่มีโลงไม่ใช่ใครไม่มีศพ
ใครไม่มีโลงเขาก็จะซื้อบริจาคซื้อแจก
เออ
อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาจะทำบุญกับศพอยู่ตลอดเงี้ยจนเราค่อนข้างจะเริ่มระแวงเหมือนกัน
เออ ว่าเออที่เขาแต่งงานกับเราเพราะว่า
ว่าหรือเราเป็นศพวะ
ศพ
<laughs> หรือว่าเราเป็นศพ
เออแม่จูนมันมีความเชื่ออะไรของเรามันถึงแบบชอบมุ่งมั่นไปทาง
เออ
อืมไม่ได้มีความเชื่ออะไรเลยรู้สึกว่าช
นี้เลย อืม
อบดูจังเลยชอบดูเวลามีอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
เออ
เรานี่จะคือต้องเทียบข้างเลยตั้งแต่เด็ก
เออ
เปิดกระจกดูฉะนั้นแล้วก็เริ่มเข้ามูลนิธิป่อเต็กตึงมาด้วยการมาตลอด
อ่ะ
เจอคนตายไม่ได้นะเจอคนตายนี่จอดรถวิ่งเข้าใส่เลยนะ
อืม เออไม่กลัว
ไม่ได้กลัวเออ
วิ่งมีคนตายมีคนตายคนตายจอดรถวิ่งเข้าหาเลย
เออ อืม
ไปดูอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยจับช่วยนู่น
แต่ คือมันเป็นความชอบก่อน พอเป็นความชอบอะไม่ได้ว่ากลัวอะไรแต่ว่าชอบดูพอชอบดูรู้สึกว่าทำบุญกับเขาได้นี่นึกออกปะเออแล้วก็เริ่มเข้าปอเต็กตึง
อืม เออเออ ฮะ
ก็เริ่มไป เก็บร่างอาจารย์ใหญ่
อ่า
นะคะเริ่ม ทำบุญเกี่ยวกับศพไปดูเขาผ่าศพเข้าไปนิติเวชอ่ะเริ่มก้าวเข้าไปอยู่ในนิติเวช
อืม ฮะ เออ
ก็คลุกคลีอยู่กับพี่ๆผ่าศพกับมูลนิธิอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พอรู้ พอเริ่มเข้าไปก็รู้ว่าเขาน่าสงสาร
อืม
คือศพก็ศพทั่วไปก็มี แต่รู้สึกอินจังเลยกับศพไร้ญาติ
เออ อ๋อ
ศพไร้ญาติที่ไม่มีแม้แต่จะทำศพตัวเองญาติไม่มีแม้แต่จะทำศพตัว
อืม
ซื้อโลง
เองอะทำไมน่าสงสารจังเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ไปรู้เยอะอีกในการพิธีกรมพิธีกรรมอะไรเงี้ยเพราะอยู่กับตึงเยอะเขาก็จะเล่าให้ฟังนู่นนี่
เออ
ก็อินก็เริ่มบริจาคโลงศพ พอบริจาคโลงศพรู้สึกว่า สิ่งที่เราให้
อืม
กลับมากับเราดีจังเลย
อ๋อ
ไม่ได้ทำเพื่อจะตอบสนองตัวเองแต่รู้สึกว่าอิ่มบุญอิ่มใจอะไรอย่างเงี้ยมันชีวิตเราดีขึ้น
อ่า อ่า
การทำบุญมันมีหลายอย่าง การให้มันมีหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าจะต้องทำบุญกับพระกับเจ้าอย่างเดียวแล้วจะได้บุญ
อืม
ทำบุญกับทานทำบุญกับคนทำบุญกับศพก็ได้
เออ
ทีนี้เราอินกับศพไร้ญาติเราก็เลยทำมาตลอด
อืม
10 กว่าปี20 กว่าปีละ
เคยรู้สึกเหมือนกันนะรู้สึก
เออ
ใช่
แบบสบายใจเหมือนกัน
เออ
อืม
ว่า
ว่าสักวันหนึ่งถ้าเราตายไปเรามีโลงใส่แน่นอน
<laughs> เพราะเมีย
ใช่
ลงดีด้วย
เมีย
เออโลง
<laughs> ลงดีด้วย
เมียมี connection หมด
ขอโลงเย็นนะ
<laughs> เดี๋ยวจัดมากกว่าเย็นอีก
ขอโลงเย็น เออ
เออ
<laughs> เอาให้ฟีดไปเลย
นี่แช่งใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ แล้วเราก็แบบเราก็เริ่มเข้าไปล้างป่าช้าทำอะไรแบบเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ยิ่งชอบยิ่งชอบเหลืออย่างเดียวนี่แหละไม่ใช่ว่าเป็นอันสูงสุดในชีวิตนะแต่เหลืออย่างเดียวที่เรายังไม่เคยทำก็คือการเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับศพไร้ญาติ
เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้โอกาสทำก็เลยล่าสุดก็ไปเลี้ยงโต๊ะจีนฉายหนังกลางแปลงมีการแสดงแล้วก็ไปร่วมทำกับพี่ป๋อง
อ่าฮะ อ่าพี่บอกกับพล
แกก็บอกวิธีมาบอกนั้นมาทำด้วยกันก็เลยเป็นเจ้าภาพร่วมกับพี่ป๋องก็เลย
อืม เออ
ได้รู้ขั้นตอนอะไรเยอะแยะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดี
อ่าฮะ ไปทำมันได้อะไรบ้างแม่วันนั้น
ได้ให้กับตัวเอง
อืม
คนเดียวแบบว่าไม่ได้คิดถึงอะไรเลย
เออ
ที่เห็นก็คือว่าเราได้การทำบุญได้ให้
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าให้มีหลายอย่างก็เนี่ยเหมือนจูนก็ได้ให้กับศพไร้ญาติเราก็เข้าไปที่สุสานเลย
อ่า อ่าฮะ
สุสานของศพไร้ญาติที่ศรีราชาเลย
อืม
แล้วที่ได้อะไรก็คือได้พลังงาน <laughs> ได้พลังงานเต็มไปหมดเลย
เออเพราะเห็นบอกมันมีเรื่อง
เออ
ราวเรื่องเล่า
ใช่ใช่
แล้ว พอเราเดินเข้าไป
อืม
เราเดินเข้าไปในสุสานเนี่ยคือเข้าใจไหมว่า เราไม่รู้ว่าเราเหยีย
อะไรอยู่ข้างล่าง
บคนตายอยู่หรือเปล่าเหยียบศพอยู่หรือเปล่าเพราะ
เออ
มันใหญ่มากแล้วเราเดินไปเนี่ยเรารู้สึกแบบ
อืม
คือเรา จะเรียกว่าเชื่อหรือเปล่าเราก็ไม่เคยเห็นนะ
อืม เออ
แล้วมีหลายคนเนี่ยบางคนเขาก็ไม่เชื่อเขาก็แบบงมงาย
เออ
งมงายทำอะไรทำไปทำไมกับคนเขาตายไปแล้วยังจะเอาอาหารเอาไปเลี้ยงคนจนไม่ดีกว่าเหรอไปนู่นไปนี่มันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีบางอย่างเนี่ยมันความเชื่อมันแล้วแต่คนที่เขาเชื่อนะเขาทำแล้วเขามีความสุข
อืม อืม
คนที่ทำบุญทำได้เสร็จทำทานได้เสร็จเขามีความสุข แต่ทีเนี้ยไอการที่เราไปตรงนั้นน่ะขนาดเรากึ่งกึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อนะ
อืม
เรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่กล้าเดินไปใน ที่ไม่มีแสงไฟอ่ะ
เออ
หรือไม่กล้าเดินไปใต้ต้นไม้คนเดียว
เออ
เพราะเรามีความรู้สึกว่า คงจะมีใครนั่งล้อมรอบคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เราก็ เออเว้ยเฮ้ยขนลุกเหมือนกันจูนก็จะบอกพี่เปิ้ล
เออ
มุมนี้เดินได้นะ
อืม
ตรงนั้นอย่าไปเดินนะ
อืม
เพราะตรงนั้นน่ะไร้ญาติ เป็นศพไร้ญาติแล้วก็เขาจะรวมกันอยู่ตรงนั้นเยอะมากเราก็มองไปแบบ
อืม
จริงเหรอวะแล้วมองไปแบบ ทีแรกเล่าเนี่ยตอนมองไปไม่มีอะไรนะแต่พอเล่าไปปุ๊บอ่ะคนรวมอยู่นั้นตัวเราจะเริ่มเห็นอะไรเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวในความมืด
อืม เออเออเออ
คิดเองเลย
เออ
เริ่มเห็นทันทีเลย
เออพ่อเห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นหรอก
คือมันเริ่มแบบเอ๊ะใช่เปล่าวะเฮ้ย
เออ
นั่นไฟเปล่าวะหรือคนหรือเงาหรืออะไรยังไงคือ
มันเริ่มรู้สึกรู้สึก
คืออย่างจูนอยู่มาตั้งแต่เด็ก
เริ่มรู้สึก
อืม
จูนจะไม่กลัวอะไรเรื่องแบบนี้แต่เขาเนี่ยเพิ่งจะมาก้าวเข้ามา
อ่าฮะ เข้ามาสัมผัสนี้
เขาก็ยังอ่อนไหวยังอะไรอย่างนี้ไงแต่นี้เราก็อย่างที่บอกว่าพอเข้ามารู้เรื่องของความเชื่อรู้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะอันนี้ไม่ได้นะเนี่ยเพิ่งเอาพระมานิมนต์นะ
อ๋อ อืม
ทางเจ้าของที่ทางเจ้าของสุสานเพิ่งบอกว่าตรงเนี้ยเป็นศพรายญาติที่ยังไม่ได้ ทำพิธีเพราะฉะนั้นเขายังอยู่คือเราก็จะบอกเขาคือเป็นคน
อืม
ไปเรื่อยอ่ะพูดไปเรื่อยแล้วก็จะบอกว่าหยุดพูดนะไม่ต้องพูดนะกลับไปเลย
เออ อย่าทักอย่าอะไร
อะไร
คือเข
เออ
เงี้ยนี่คือ
าเป็นคนบริจาคโลงศพมาเกือบพันโลงแล้ว
เออ
นะบริจาคทีละ10โลง100โลงอะไรเงี้ยไปเรื่อย
อ่า
จนกระทั่งมาทำขนาดนี้มันพี่เปิ้ลรู้สึกว่ามันเริ่มในใจคิดเริ่มบานปลายแล้ว
เออ
เริ่มใหญ่โตขึ้นไปทุกที
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเออ
เริ่มไปประกบกับพี่ป๋องกับพลทองพับอ่ะ
เออ
ซึ่งเขาอยู่ในวงการยุทธจักรของตรงนี้มาเนี่ยมันนานมาก
อืม
เราไม่รู้ว่าเขาเชื่อหรือไม่เชื่อหรือเขาเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นเราไม่รู้แต่แม่จูนกำลังเข้าไปอยู่ในวงการนั้นแบบลึกลงไปลึกลงไปจนกระทั่ง เรามีความรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเห็นนะจากกล้องวงจรปิด
เออ
เปิดแง้มแง้มออกมาหน้าบ้านเสียงรถจูนมาจอดบ้าน
เออ
จูน จอดรถเสร็จก่อนเข้าบ้านเนี่ย
อืม
ยืนพูดคนเดียวหน้าบ้าน
อ๋อ
เราก็ถามจูนยืนอะไรแล้วก็ยืนเสร็จแล้วก็เอามือทำเงี้ย
เล่าแล้วเนี่ยอันนี้ ส่งเด็กโพสต์เปล่า
เอามือทำอย่างเงี้ยเราก็จูนทำอะไรวะอ๋อเปล่าไม่มีอะไร
เออ
ก็บอกพี่เขาอย่าตามเข้าบ้านนะ
เหรอ
เขาไปทำบุญมาตอนกลางคืนไงเขาชอบไปไหว้ผีตอนกลางคืนไปคนเดียวเที่ยงคืนตีสองตีสามไปคนเดียว
คือวัน คือถ้าวันไหนเป็นวันโกนอ่ะ จูนจะไปอย่างนี้ทุกวัน
แล้วเขาก็จะเนี่ยแล้วเดินแล้วก็พูดคนเดียวว่าอย่าตามเข้าบ้าน
อ๋อ อ๋อเป็นการเคลียร์เคลียร์
เขาจะเชื่อเรื่องนี้
เคลียร์ทางเคลียร์ทาง
แล้วจนกระทั่งมาวันที่เขาไปที่ สุสานเนี่ย
อืมอืม
เราก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากอะขากลับปุ๊บเราก็เดินกลับเดินขึ้นรถเราก็บอกว่าเฮ้ย จูนเดี๋ยว เข้าเปิดประตูรถแล้วรีบปิดประตูรถนะไม่งั้นเดี๋ยว
เออ
พี่ผีเขาจะขึ้นรถตามไอ้นี่เขาหันมาเลย
เออเออเออ
พูดทำไมอ่ะ
เออ
พูดงี้ได้ยังไง ทีหลังจะพูดดิ
เออ
พูดไปเรื่อยอ่ะพูดอย่างนี้อุ้ย
เออ
โกรธเราก็อะไรวะ
เออ เออ
เราก็ เขาคงไม่ขึ้นมั้งเขาอยู่นี่เขาก็มีความสุขดีแล้ว
เออ
เนี่ยไม่เชื่อก็อย่าพูดเล่นอยู่นั่นน่ะได้เลยแล้วก็เฮ้ย ไม่ได้พูดเล่นนะ
จุดไล่ให้ไปขอโทษเลยนะ
เหรอ
ไล่ไปขอโทษ
ไปขอโทษอันนี้
ไปขอโทษ
ไปหน้าสุสานเลยจุดไล่ไปนี่เดิน
เออ ผิด step ไงพ่อทำผิด step ไงพ่อยังไม่รู้ step เขา
ไม่เราก็พูดแบบว่าอย่าเปิด้นานเดี๋ยวเขา
ไม่ได ไปอยู่ตรงนั้นแล้ว
เออ
ขึ้นรถมาด้วย
พูดเล่นไม่ได้
ห้ามทักห้ามทวงห้าม
เขาก็บอกว่าเราพูดเล่นอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เราไปแหย่ไปเหมือนดูถูกลบหลู่อะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวเขาไม่พอใจก็ได้อะไรใดๆอืม
โมโหเราก็เลย
ไล่กลับบ้านเลยเนี่ย
เราก็ต้องเดินไปไหว้ขอขมา
แล้วก็ทิ้งไว้ที่นู่นเลย
ขอขมาใช่
ไม่
ก็ขับรถไปก็ขับรถกลับบ้านกลับชลบุรี
อ่ะอีเนี่ยเดี๋ยวตบเนี่ยเดี๋ยว
กลับไปก็หันหลังไป
เนี่ยก็อย่างเงี้ย
ระแวง ติดเล่นไง
เออเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง
แล้วพี่จูนเจออะไรเห็นบอกว่ามันเจอบางอย่างด้วยที่สุสานที่เราไป
อ๋ออันนั้นอีกที่หนึ่ง
เอาไปแบบที่ด้วยเหรอ
แล้วจะไปหลายที่อันนั้นจะไปล้าง
เจออะไร
เจออะไร
ป่าช้าก็ที่สตาร์ทรถแล้วถอยหลังแล้วไม่ เข้าเกียร์แล้วเราไม่นี่ไงไม่ไปไง
เออเพราะอะไรครับว่ามันมีเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังเนี้ยเหรอ
ใช่ อันนั้นเป็นอันนั้นอาจจะเป็นด้วย อีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นทางเทคนิคของ
แหม
อ่า
รถ
ไม่อยากพูดเลยพูดไปเดี๋ยวโดนด่า
เออ
อาจจะเป็นทางเทคนิคของรถ แต่เรา
เข้าเกียร์ผิด
เขาเกียร์ผิด
เข้าเกียร์ผิดหรือเปล่าเข้าเกียร์ผิดหรือเปล่า
ไม่รู้จะ ไม่รู้จะโทษอะไร
เออกดมาจะเดินหน้าแล้วไปเข้าเกียร์อะไรแล้วแบบว่าคิดว่าตัวเองจะถอยหลังแต่ทำไมมันเดิน
เออ
เนี่ยปากมันอย่างเงี้ย
หน้า แล้วก็ไปโทษพี่ผีเขามาเข็นรถอยู่หรือเปล่า
ไม
เออ่
ก็ไม่ได้ท้าเขาเกียร์ผิดก็อยู่วันนั้นไปล้างป่าช้า
อืม
แล้วก็ กำลังจะกลับแล้วแหละเราก็ใส่เกียร์แล้ว
เออ
เหยียบคันเร่งมันต้องถอยหลังแต่มันอยู่ที่เดิมไงอยู่ที่เดิม
เออ เออเออ
ก็เลยบอกว่าขอกลับบ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ติดเบรกมือหรือเปล่า
เออ
ไม่ไม่ได้ใส่เออ
เบรกมือไม่ได้ปลดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย เขาก็รถก็ยังไม่ได้อีกก็ยังถอยไม่ได้ก็เลยดับรถแล้วออกมาข้างนอกแล้วก็เรียกพี่ทีมงานที่เป็นกู้ภัยอะไรเงี้ยให้เขามาช่วย
เออ อ่า เออ เออ
เขาก็ขึ้นรถปกติสตาร์ทก็ออกได้เลยแต่เราอะทำไม่ได้2-3ครั้งเราก็เลยพูดขึ้นมาว่าขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมาช่วยใหม่ปีหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ อืมอืม อ๋อ
ก็
คือออก
เป็นอีกมุมหนึ่งไปเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ก็
เออ
อะไร
แล้วแม่ไปเล่าอะไรให้ลูกฟังบอกว่าลูกอยากจะตามมาด้วยเลย
อ๋อเราให้ออก้าก็แบบเนี่ยเดี๋ยวเขามีล่าท้าผีนะจะมาดูเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อ่า
อืม
จริงๆนี่เขาจะไม่ได้มาจุนไปตั้งแต่เที่ยงแล้วจะกลับ5
เออ
ทุ่มอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็บอกพี่ออก้าเขาถ่าย แถลงงานเสร็จก็บอกเนี่ยเดี๋ยวเขามีล่าท้าผีนะออก้าจะมาดูเปล่าอยากมานางนี่ก็ขับรถมาส่งลูก
เออ อืม อ๋อ
ให้มาดูเขาก็ ถ่ายแบบ
สนใจใหญ่เออ
ใช่ใช่เด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะไปเพื่อทำบุญ
เออเออเออ อืม
เราไปทำบุญแค่นั้นแล้วก็จบแต่ออก้าเขาอยากไปเห็นเบื้องหลังว่า
เออ
เขามีการพิสูจน์อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อประสบการณ์ใหม่แล้วแม่จะไป
อืมอืม
สุดที่ตรงไหนคะกับวงการ ช่วยเหลือผีไร้ญาติสุสานอะไรต่างๆเนี่ย
ทำตลอดอยู่แล้วแหละทำอยู่แล้วแหละ
เขาตั้งเป้าเลยว่าเขาอยากจะบริจาคโลงศพเป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นโลงอะไรเงี้ย
เออ
คือไม่ได้
บริจาคจนกว่าตัวเองจะไม่ไหวอะไรเงี้ยเพราะว่าเฮ้ยอันนี้พี่เปิ้ลว่ามันเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งคือ
อืม อ่าอ่า
คนเราบางทีเรานึกไม่ถึงหรอกว่าจริงเหรอวะจะมีเหรอที่ คนตายถึงขนาดกับไม่มีโลงแม้กระทั่งโลงศพยังไม่มีจะใส่
เออ
อันนี้เนี่ยคือพี่เปิ้ลเห็นมากับตาแบบหลายครั้งมากที่แม่จูนเนี่ยเขาชอบไปบริจาคที่นิติเวช
อืม
เวลาใครมาคนที่ไม่มี โลงใส่เนี่ย
เออ
เขาก็จะมายกไปเอาไปเลยเอาไปเลยแล้ววันนั้นน่ะแม่จูนไปมอบให้พอดีเป็นหลายสิบโลง
อ่า เออ
ก็มาถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นโลงศพของแม่จูนนะเขาเอาไปเขามอบให้
อืม เออ
เชื่อไหมเขามาไหว้แล้วร้องไห้อ่ะ
อืม
ขอบคุณมากเนี่ยถ้าไม่มีคนใจดีแบบนี้มามอบให้เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะเอาโลงที่ไหนไปใส่พ่อเขา
เออ เออเออคนไม่มีก็คือไม่มีจริงๆ
คือมีขนาดนี้ไง
มี
อืม
คนไม่มีคือไม่มีจริงๆ
คือ
อืม
เข้าใจว่า
คนที่แย่กว่าเรามีค่ะ
โอ้โห
อืม
ดังนั้นบางทีเนี่ยการที่เขาจะทำศพครั้งหนึ่ง
เยอะมากเยอะ
ฮะ
ผ่านอะไรเงี้ยแล้วบางที่นะเขาต้องใช้เงินเป็นหมื่น
เออ เออ
อืม
บางที่ก็หลายพัน
ค่ะ
ศพโลงนึงเนี่ยถ้าอย่างจูนได้ราคาดิวแบบที่น่ารักแล้วอะจูนก็ได้หลักพัน
อ่า อืม
ถ้าเกิดเขาไปผ่านร้านทั่วไปเขาจะ 3,500
เอเจนต์เอเจนซี่อืม
3,000 5,000 7,000
เออ
เขาไม่มีตังค์ซื้อตรงนั้นอะไร
เออ
อืม
เงี้ยเราก็นี่แหละเป็นหน้าที่จูนที่จะจูนจะช่วยเท่ากับศพไร้ญาติเท่านั้นนะคะ
เออเออ
ศพกับคนที่ ไม่มีจริงๆ
อืม
เราเช็คแล้ว
อืมอืม
เราไม่ได้ให้เราจะไม่ได้ให้มั่วซั่ว
เออ
ทุกครั้งที่เราไปให้เราจะผ่านสุสานใครจะมารับลงศพเขาจะเช็คทุกอย่างของ
เออ
อะไรเงี้ยแล้วเขาจะส่งรูปให้จูนทุกอย่างฉะนั้นสิ่งที่เขาได้ไปคือคนไร้ญาติจริงๆอะไรเงี้ยใช่
เออ เออ เออ
แต่แม่จูนเขาก็โชคดีไงโชคดีตรงที่แบบว่าพอเขาทำแบบนี้มานานเนี่ยคนเพื่อนฝูงคนแวดล้อมพอเขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากจะร่วมทำบุญตรงนี้ด้วย
อืม อืม อืม
เพราะบางทีเขาไม่รู้จะทำได้ยังไง
ไม่ไม่รู้จะไปช่องทางไหนดี
ไม่รู้
อ่า
อืม
จะช่องทางไหนดีแม่จูนเขาเป็นเหมือนหนึ่งก็คือ สะพานบุญด้วยแหละเป็นสะพานบุญที่
อ่า
คอยต่อยอดให้กับคนที่เขาอยากจะต่อบุญของเขาด้วยวิธีแบบนี้
ฮะ อืม เออ
จูนเขาก็จะเป็นคนเอาเงินบริจาคอะไรร่วมดีกว่าเอา
แต
เออ
เงินร่วมมาตรงเนี้ยเอาไปช่วย
่ การ
กัน
ทำบุญที่ทำอ่ะไม่ได้แค่ลงศพเท่านั้น
อืม
จูนยังมีซื้อถุงซิปล็อก
อืม
ผ้าดิบ
มอบมูลนิธิอะไรไปด้วยอืม
น้ำมัน ใช่น้ำมันเผา
อืม
ไปกับทางบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของสร้างเม
อ่า
นผุพังเอาไปทำ จังหวัดนี้ต้องมีวัดนี้เท่านั้นที่ต้องมาเผาที่นี่แล้วผุพังอ่ะคือเราจะเกี่ยวกับศพตลอดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าศพอย่างเดียว
อืม โดยตรง เออ
มันมีหลายอย่างที่ให้ช่วยตรงนี้อะไรเงี้ยน้ำมันรถให้กับปอเต็กตึง
เออ เออ
ที่เขาเป็นกู้ภัยที่เขาเป็นอาสาช่วยฟรีเขาจะเอาเงินจากไหนอ่ะเราก็โอนให้สำหรับคนที่เขาเรารู้จักจริงๆแล้วเขาช่วยจริงๆแล้วก็จะอ่ะพี่จูนทำบุญลงเอ้ยน้ำมันให้นะ
ฮะ อืม อืม เออ
15,000 15,000พี่เก็บไว้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ ก็คือเป็นเจ้าหญิงวงการศพไปแล้วตอนนี้
<laughs> อยู่วงการใช่เขาจะเรียกจูนลงศพค่ะตอนนี้
ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเป็นนักธุรกิจแบบร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นอะไรแล้วก็เอาเงินมาอะไรไม่ใช่นะคือเราก็เป็น
เออ อืมอืม
มีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อย
คนทำมาหากินเป็นคนทำมาหากินทำธุรกิจขายของทำมาค้าขายผลิตสินค้ามาขายกำไรส่วนหนึ่งเราก็
ฮะ ก็แบ่งมา
มันก็ไม่ได้เยอะมากเราก็แบ่งมาเอามาช่วยทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม เออเออ
ซึ่งมันเป็นพี่เปิ้ลว่า มันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ควรจะทำเหมือนกันนะคนเรามีเงินเดือนหลักหมื่น
ฮะ อืม อืม
เหลือหลักร้อยเจียดมาทำบุญหลัก
อืม
หลักสิบก็ได
20 หลัก
้
เออ
20หลัก150 บาทอย่างเงี้ยก็ถือว่า ได้บุญพอๆกันกับที่เรา
เออ
คนให้เยอะๆนะ
ทำ หรือพอๆกับโหที่เศรษฐีก็สร้างกันนู่นนี่นั่นอะไรได้บุญเท่ากัน
อืม
อยู่ที่ใจ
อ่า
เออ
อืม
อยู่ที่ใจล้วน
แต่ว่าจะไม่มีแค่เรื่องศพเพราะว่าตอนนี้ภาคใต้น้ำท่วม
ๆใช่
อืม
ก็ส่งของไปแล้วก่อนหน้านี้
ก็อย่าง ใช่ก็อย่างที่บอกว่าการทำบุญมันคือการให้ได้หลายอย่างอันนี้ก็
โอ้โหมีหนัก
อืม
เช่นกันอย่างถ้าเป็นน้ำท่วมเมื่อไหร่ก็จะนี้จะเป็นหน้าเขาละ
อ่า
พี่เปิ้ลเนี่ยจะลงแรง
ก็จะเป็นหน้าเขาละ
เออ
เวลาเกิดอุบัติ อุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติต่างๆเนี่ยพี่เปิ้ลก็จะลงแรง
รถไฟ ฮะ
แม่จูนเนี่ยจะเป็นคนบอกพี่เปิ้ลลง
อืม
วันนี้ไปวันนี้ไปเขาก็จะโอนเงิน
เออ อืม
โอนเงินช่วยมาค่าเจ็ตสกีค่าน้ำมันค่าแรงค่าทีมงานค่าของบริจาคถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งนมสำหรับเด็กสำหรับนู่นสำหรับนี่อะไรเงี้ยก็มาจัดเลยข้าวสารนี่แบบเป็น
เออ เออ
ไม่รู้กี่ตันนี่จะ10 ตันอยู่แล้วเนี่ยเขา
เออ ส่งไปเรื่อย
เฉพาะใต้เนี่ยนะ
ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆทั้งภาคเหนือภาคใต้อย่างเงี้ยฮะใช่อันเนี้ยเราคือได้รับแรงบันดาลใจ
ๆอืมอืม เออ
แล้วก็
ถือว่าได้รับการอนุมัติเงินจากเมีย
พลัง อนุมัติจากเขาด้วยนะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเขานะนอกเหนือจากการที่เราไป
เออ อ่า
ช่วยคนให้ออกมาจากที่ให้ปลอดภัยแล้วให้เขามาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องของการขาดแคลนละ
เออ อืม
เรื่องของยารักษาโรคเยียวยาอาหารข้าวสาร
เยียวยาฟื้นฟู อืม
ทุกอย่าง มันล้วนแต่เป็นเงินทั้งหมดเลย
อ่า
เป็นปัจจัยทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแม่จูนเนี่ยแหละเขาตั้งกองบุญแม่จูน
ฮะ เออ
ชื่อว่ากองบุญแม่จูนขึ้นมา
ก็ร่วมกับที่บริจาคโลงศพนี่แหละ
ก็คือเปิดบัญชีแยกมาเลยเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ทำบุญ
อ๋อ
ใช่ก็เนี้ยก็จะมีแบบว่าเพื่อนฝูง
เท่านั้น
ฮะ
นะพ่อแม่ แม่ญาติ
อืม
แม่เราเงี้ยเราก็เปิ้ลเดี๋ยวเอาเงินเข้าไปใส่เพิ่มให้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาช่วยกันเขาก็จะใช้กองบุญแม่จูนเนี่ยเป็นตัวกลาง
อ่า อืม ฮะ
ในการเป็นสะพานนะเอาข้าวของทั้งหลายไปช่วยพวกนี้ฮะ
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ยพี่เปิ้ลว่า เออ คนที่ได้คือคนที่เดือดร้อนจริงๆนะอันนี้เราส่วนเราก็มีความสุข
อืม เออ
และอีกอย่างคือมันทุกวันนี้มันกลายเป็นหน้าที่ไปแล้ว
เออ
ยังคิดเลยนะว่า สิ่งดีขนาดนี้ที่เราทำขนาดนี้ยังคิดเลยในอนาคตเนี่ยอยากจะมองกันนะจับตาไอ้มองตากันแล้วสร้างมูลนิธิก่อนตาย
โอ้ไม่เอาอ่ะเหนื่อย
จริงๆอยาก
เอง
หยุดหยุดหยุดคิดหยุดคิด
ทำนะ มูลนิธิกองบุญแม่จูน
หยุดค่ะจบ
พี่เปิ้ลว่าคือ
เออ
แค่นี้ก็เหนื่อย
มูลนิธิทุกมูลนิธิเนี่ยเขาสร้างประโยชน์เขา
<laughs> แค่นี้ก็
เออเออ
สร้างประโยชน์เขาคอยช่วยเหลือคนเพราะว่าถ้าไม่มีพวกนี้นะพี่เปิ้ลบอกเลย
เออ
คนที่เดือดร้อนเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนเนี้ย
อืมอืม
จะมานั่งรอส่วนกลางของประเทศเนี่ยลงมาช่วยบางทีมันไม่ทันนะ
อืม เออ
ไม่ทันจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคนพวกนี้แหละพวกเขาเรียก พวกจิตอาสา
อ่า
พวกมูลนิธิต่างๆ
อืม
พวกกู้ภัยต่างๆ
ฮะ
คนพวกนี้คือ จะเรียกเขาว่าเทวดาก็ได้นะพวกนี้
เออ
เป็นเทวดาที่เดินดินเป็นเด็กวัยรุ่นที่มีจิตอาสาที่มีจิตที่จะช่วยคนอื่นนะ
เออ อ่า
เขาเป็นคนที่แบบโอ้โห เหนือกว่าคนทั่วไปเพราะจิตใจของเขา
เออ
เพราะขนา
ชอบช่วยเหลือคนน่ารักพวกนี้
ดจุนทำ
โคตรน่ารักเลย
บริจาค ข้าวต้มอะคะเอ้ยไม่ใช่บริจาคเลี้ยงข้าวต้มผีอะ
เออ อ่า
ศพไร้ญาติอะจุนทำไปทั้งหมด63ชุดใช่ไหมคะ
เออ
สิ่งที่มาช่วยคือโปรดักตึงกับกู้ภัยนะ
อ่า
เขาทำทุกอย่างช่วยกับจูนหมดเลยนะช่วยยกช่วยเก็บอะไรอย่างเงี้ยคือ
มาช่วยเลยที่มันไม่ได้เอาค่าใช้จ่ายไม่ได้เลยอื่ม
ใช ใช่แล้วก็เลี้ยงข้าวต้มกินกัน
คนพวกนี้
อืม
สำหรับอาหารคนเขาก็มาช่วยคือเขาพร้อมทำให้หมด
เออ เออเออ
พร้อมทุกอย่างไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นน้ำท่วมหรืออะไรเขาไปหมดที่ต้องการเราโอ้ที่จะต้องการเขาเขาอยู่หมด
เออ ทุกเหตุการณ์ อืม แต่ว่า
ทำหนักกว่าเราอีกนะ
อืม
เนาะ
คนพวกนี้พวกกู้ภัยจิตอาสาน้องๆพวกนี้ต้องบอกก่อนเลยนะมูลนิธิพวกนี้
เก่งมาก
หนักยิ่งกว่าพี่เปิ้ลอีกนะเห็นพี่เปิ้ลลงไปเนี่ยนะเห็นพี่เปิ้ลลงไปแล้วเป็นข่าวออกมานะส่วนพวกเขาไม่เป็นข่าวแต่จริงๆอ่ะ
หามรุ่งหามค่ำอืม อืม
เขาอยู่ตั้งแต่วันแรกยันวัน
เขาทำมากกว่าพี่เปิ้ล
อืม
สุดท้ายอ่ะ
เป็น10เท่า100เท่าอ่ะ
อืมเพราะเขาอยู่ตลอด
เนี่ยโอ้โห่
ใช
เนาะ
เขาอยู่ตลอดหนักเหนื่อย
เขาใช้แรงเลยอ่ะแบบ
อืม
พวกนี้
แต่พรุ่งนี้ก็จะ
เลื่อมใส
ใช่ค่ะ
ลงพื้นที่แล้วนี่ฮะใช่ไหมฮะ
พรุ่งนี้เราจะลงอีกแม่จูนก็จะลงไปเองเลยเพราะว่า
พรุ่งนี้บินไปใต้ค่ะ บินลงใต้
หน้างานเนี่ยมันหนักแม่จูนเขาก็ทำงานด้วยแต่ตอนนี้เป็นช่วงเยียวยาแล้ว
อืม
น้ำลดเนี่ยต้องบอกนะว่ามันรันทดยิ่งกว่าน้ำท่วมยังไงเนี่ยถ้าคนไม่เคยโดนน้ำท่วมจะไม่รู้เลยว่า
อืม
พอน้ำลดไปแล้วอ่ะสิ่งที่เสียหายตามมาก็คือบ้านพังนะ
อ่า
อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ทำมาหากิน
อืม
พังหมดนะ
อืม
ใครเป็นร้านขายของชำของชำนะไปกับน้ำเนี่ย
อืม
เป็นกี่หมื่นกี่แสน ชาวบ้านไร่นาสวนทุเรียนสวนสตอ สวนลำไย
อืม
สวน ไปหมดนะ
ไปหมดเลย
บ้านทั้งหมดโดนดินโคลนทับ ภาคใต้บอกดินเศษกระเบื้องเศษอะไรมันลอยมา
อืม
สะพงสะบ้านพังประตูบ้านพังหมด
เออ
ต้องบอกว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่แบบ ใครไม่รู้เนี่ยเราคิดว่าเอ้ยน้ำลดแล้วจบกลับเว้ยกลับไม่ได้
เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่พรุ่งนี้แม่จูนก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของฉันละ
เออ
หลังจากน้ำลดการเยียวยาคือการเข้าไปทำยังไงให้เขา ฟื้นกลับมามีชีวิตอยู่ต่อได้
เออ
เราอาจจะช่วยไม่ได้มากนะครอบครัวเราช่วยไม่ได้มากอย่างน้อยหนึ่งไปเป็นกำลังใจสอง ไปเป็นสื่อ
ฮะ
ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาลำบาก
เป็นกระบอกเสียงอืม
ใครอยากช่วยในทางไหนทิศทางไหนช่วยกันพยายามช่วยกันเข้าไป
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จูนก็จะเอาข้าวสาร
ฮะ
อาหารแห้งผ้าห่ม
อืม
แล้วก็ถุงยังชีพต่างๆเนี่ยไปดูแลมอบให้กับชาวบ้านเขา
เออ
แล้วก็บ้านไหนพังโรงเรียน มัสยิด
มี
วัดตางๆพวกนี้
อืม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงไปดูแลกันอีกทีฮะ
เอออันนี้คือทำกันบ้านมาหมดแล้วไหมแม่หรือว่าต้องไปดูประสานกับทางพื้นที่
ทำกันบ้านดิวไว้หมดแล้วค่ะ
อ๋อว่าจะไปตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวหมด ใช่ใช่
จะไปอยู่กี่วันคะรอบนี้
พรุ่งนี้ไปวันเดียวไปวันเดียว
ไปเช้าเย็นกลับไปเคลียร์ไปวางทุกอย่างไปแจกทุกอย่าง
ใช่
เออจัดระบบ
ใช่ใช่
ไปจัดใช่
เออ
เพราะว่ามีทีมงานอยู่ที่นู่นแล้ว
อ๋ออยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่แบบว่าเอ้ยเขาติดตามสายบุญหรืออยากจะร่วมบุญกับแม่จูนเห็นแบบลงพื้นที่ไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
เคส
ก็อยากจะฝากว่า ช่วยมากช่วยน้อยช่วยได้ช่วย
อืม
นะคะไม่จำเป็นต้องมาโอนกันเป็นหมื่นๆอะไรไม่ต้องหลักสิบอะไรก็ได้หมดช่วยทางไหนถ้าเราเช็คแล้วว่าอันนั้นเป็นบัญชีที่ถูกต้องพี่ทำได้เลยไม่ต้องมารอทำกับจูน
เออ เออ เออ
มีมูลนิธิหลายๆคนหลายๆอย่างที่พี่ๆทราบกันอยู่แล้ว
ฮะ
พี่ทำกันได้เลยแต่ถ้าจะมาฟังข่าวแล้วเป็น
อืม
FC เรารู้จักเราก็มาดูที่ช่องทางแม่จูนก็ได้ก็จะมี
อืม เออ
กองบุญแม่จูนอยู่แล้วที่ไว้สำหรับ ช่วยไว้ตรงนี้ตลอดเพราะว่าเราทำกันทุก
เออ
บุญเนี่ยเราทำกันแทบจะทุกเดือนอยู่แล้วใช่ก็ถ้าติดตามมันก็จะเห็นอยู่แล้วว่าแม่จูนทำก็สามารถร่วมกับแม่จูนได้
อืม เออ เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ